วันนี้มาอยู่ที่ชนัฐปภาฟาร์ม
ครับ
ควายงามอยู่ที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่น แล้วก็อยู่กับพ่อพันธุ์ของเราก็คือ นี่คือพี่เพชรนะครับ พ่อคุยล่าสุดว่า 1,600 กิโล ตอนนี้มีแล้ว แล้วก็จะมีบวกขึ้นไปอีก แล้วก็อนาคตตอนนี้ มีแผนว่าจะมีถึง 1,700 กิโลเลย แล้วตอนนี้อายุอยู่ที่ 4 ปีกับอีก 5 เดือน ล่าสุดก็มีในเรื่องของกระแสเสียงว่าตอนนี้พี่เพชรมีลูกมีหลานเยอะมาก แล้วล่าสุดพี่เพชรเหมือนมีลูกในคอกเราก็ไปเดินสนาม 2 ตัวใช่ไหมพ่อ
มีครับ ครับ มีครับ
โอเค พ่อสิเอาเป็นภาษาอีสานหรือจะเอาเป็นภาษากลาง
เอาภาษาอีสานเรานี่ล่ะ
ภาษาอีสาน พ่ออยากจะขอแฮชแท็กภาษากลางด้วยเพราะว่าเผื่อพี่น้องทางไกลต่างจังหวัด
ครับ
เนาะคนภาคกลางภาคเหนืออาจจะฟังอีสานไม่ค่อยออก ผู้ชายคนนี้น่าจะ ถ้ามีคะแนนให้กับการเดินสนามนะ น่าจะเต็ม 10อ่ะ ไม่มีขาดไม่มีเกิน
ครับ
แล้วก็ในสนาม ที่จะไปเร็วๆนี้ก็คือนครสวรรค์อยู่ที่ปากน้ำโพ
ครับ
เนาะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านที่ผลักดันให้มีการประกวดด้วย ล่าสุดนี่ก็จะมีพี่หมออาจแล้วก็ทาง กรมปศุสัตว์แล้วก็ทางผู้ใหญ่ในพื้นที่ในการช่วยจัดงานครั้งแรกงานปากน้ำโพ พ่อได้รู้ข่าวจากไหนถึงได้เดินทางไปสนามนี้
รู้ข่าวจาก เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของว่า <laughs> นี่คือผู้ช่วยหรืออะไรหรือคืออะไร
<laughs>
รองผู้จัดการหรืออะไร
ผู้จัดการฟาร์ม
<laughs> อันนั้นคือ CEO ใหญ่
CEO ใหญ่
CEO ใหญ่ต้องขออนุญาตนะครับ วันนี้หลานๆมาเช็คอินในพื้นที่ชนะปาฟาร์ม CEO ใหญ่คือใคร CEO ใหญ่ก็คือเจนุ้ยหรือพี่นุ้ยของเรานี่เองเนาะ
ครับ
แล้วก็พี่เพชรตอนนี้ถ้าบอกว่าลูกเยอะเท่าไหร่สถิติของการ ผสมจริงและโครงการและน้ำเชื้อด้วย น้ำเชื้อนี่จ่ายไปประมาณกี่ร้อยโดสละ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับนั่นล่ะ น่ะ
แต่หลายร้อยแล้วเนาะ
หลายร้อยแล้วครับ
น้ำเชื้อ มีถึงพันหรือยังพ่อ
ถึงแล้วครับ
แล้วส่วนทับตัวจริงนี่ประมาณกี่ร้อยพ่อ
แต่400กว่าหรือ500เนี่ยแหละ ไม่แน่ใจเท่าไหร่
อันนี้ตัวจริง
ครับ
แล้วตัวที่ออกมาตัวแรกนี่ประมาณครบกี่ปีแล้วพ่อ ปีครึ่งได้หรือยัง
อยู่ประมาณ ปีครึ่ง ปีครึ่งลง
ปีครึ่ง มีให้เห็นแล้วควายที่เป็นลูกของพี่เพชรเนาะ
ครับ มีให้เห็นแล้วครับ
พี่เพชรเป็นลูกของใครพ่อจะให้หลาลาคุยหรือจะให้พ่อคุย
หลานหลาคุยดีกว่า
โอเคหลาลาเมื่อกี้ได้คุยกับพ่อแล้วก็มีการเช็คพันประวัติเรียบร้อยมีความชัดเจนด้านพันธุกรรมก็คือเป็นลูกสายใบหยก กับสายปู่เบิ้ม
ครับ
ใช่แต่พ่อของแม่นี่นะแม่ของพี่เพชรก็คือเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
ครับ
ใช่ กับ แม่สายทาง
ยโส
ยโส
ครับ
แล้วก็ ส่วนพ่อก็คือใบหยก
หมดแล้วล่ะ
เอ้ยพายงาม
พายงาม
พายงามเป็นลูกใบหยกใบหยกก็เป็นลูกของสุดหล่ออยู่ที่อุทัยธานี ทางหน้าเนี่ยส่วนหน้าจะออกไปทางที่คุยกับพ่อนะ
ครับ
พ่อบอกว่าไปทางเบิ้มพันล้าน ออกไปทางปู่เบิ้มออกไปทรงอีสานแบบทรงเนื้อหนังเจ้าเนื้อแต่ช่วงท้ายเนี่ยหรือว่าส่วนลำตรงลำตัวเนี่ยช่วงอ่างช่วง เขาเรียกว่าความดู smooth เนาะ
ครับ
ก็จะติดมาทางสายใบหยก แล้วพ่อว่าลูกแต่ละตัวที่ออกมาเป็นยังไงในเรื่องของคะแนนจากพ่อสู่รุ่นลูก จากแม่พันธุ์หลายๆสายอย่างสาย อีสานอย่างสายอุทัยอย่างลูกเก้าเจริญอย่างเนี่ยเอามาร่วมบีดกับฝั่งของทางพี่เพชรเรา
ก็จะออกมาเป็นควายงามไปเลย
อธิบายให้ฟังได้เป็นอย่างคือ สามารถบอกในอนาคตได้ว่าจะถึง 1,700 กิโล
เพราะตอนนี้อายุยังน้อยอยู่นั่นน่ะ อายุเขายัง ได้4 ปี 5 เดือนนี่เพราะว่าจะไปอีกได้อยู่
คือควายนี่มันจะเต็มอยู่ที่ประมาณ7ปีนะพ่อเนาะ
ครับ
7 ปีครับทุกคนครับแล้วที่นี่ครับหลานหล่าเห็นถ้าในเรื่องของ 1,700 นี่มันว้าวมากแต่นี่คือ 1,600 กิโลตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ
หรือมีนาพ่อ
กุมภา
กุมภา 1,560 กิโลเนาะ
ครับ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่ 1,600 แน่นอน
แน่นอน
เชื่อ พ่อน่าจะไม่ได้โกหกหลานหล่าแล้วหลานหล่าเห็นจริงๆควายตัน4ตัน5กับตัน6มันก็อยู่พอๆนี้แหละ
ครับ
แต่อันนี้คือมันจะมีความเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อนะพ่อนะ
ยิ่งโตวันโตคืนนี่เพราะว่าจะอยู่ <laughs> ประมาณ ตัน6เนี่ย
สำหรับคนหลายๆคนจะบอกว่าควายตัวใหญ่กินเยอะไหม สัมภาษณ์พ่อหลังบ้านแล้วหญ้าสดอยู่ที่ไม่เกินวันละ 20-30 กิโลใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
หญ้าแห้งที่เป็นแพงโกล่าอัดก้อนเนี่ยอยู่ประมาณ3 ส่วน 1นะสมมติว่ามี3ก้อน
ครับ
เอ้ยก้อนหนึ่งแบ่ง3ส่วนก็อยู่ประมาณ1 ใน
ครับ
3แล้วก็ส่วนฟางแห้งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พ่อครึ่งก้อนไหม
ประมาณก็เหมือนกันกับหญ้าแพงโกล่าเลยครับหลานล่ะ
ขออนุญาตความรู้จากผู้เลี้ยงนะครับวันหนึ่งควายจะขี้กี่กอง
ถ้ากลางวันนี่ไม่เกิน3 กอง
ถ้าคุณอยากจะถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปตอนเวลาควายขี้ควายอึควายกำลังจะขับถ่ายเนี่ย พี่น้องครับจ้องเลยวันหนึ่ง3 รอบเพราะล่าสุดมีคนถ่ายคลิปเพราะกำลังจะโฟกัสเรื่องนี้คนจะถ่ายคลิปขี้เนี่ยคนดูเป็นร้อยล้านบ้าบอกูถังกะละมังแตก <laughs> แล้ว อาหารนี่กินวันละกี่กิโลแล้วก็เบอร์อะไร
เบอร์004
ครับ
ก็กินประมาณ3 กิโลครับแล้ว
3 กิโลโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์พ่อ
โปรตีน16
16คือก็จะเป็นการเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อ
ครับ
นี่พี่เพชร <laughs> เริ่มร้อนแล้วครับ มา ล่าสุดนี่หลานล่าจะอัปเดตให้ทุกคนเห็นก็อยู่ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการเข้าโครงการพ่อบอกว่าตอนนี้ย
ครับ
ังไว้ก่อน
ยังไว้ก่อนครับ
แต่ในเรื่องของน้ำเชื้อถ้าพี่น้องอยากได้ก็จะมี center ก็ติดต่อตาม center ได้หรืออยากจะมาหาที่ฟาร์มแจกเบอร์โทรแจก ที่พี่น้องจะมาหาที่ฟาร์มได้ไหมพ่อที่นี่คือ
ที่นี่คือบ้านนาคำน้อยครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ขอเบอร์โทรพ่อครับ
เบอร์โทรศัพท์ 061-998-9593
สำหรับพี่น้องอยากจะมาทับตัวจริงในเรื่องของการไปกับทับตัวจริงตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่พ่อ
5,000 บาทครับ
5,000 ไปรับให้พี่น้องได้บ่
ไปรับได้อยู่ครับ
ครับ ค่าไปกลับถ้ารับไกลมากน้อยเท่าไหร่พ่อเราจะสะดวกในการเดินทาง
ก็ บ่คิดหลายหรอกครับคิด ค่าแต่ค่าน้ำมันก็พอกันนั่นล่ะ
พี่น้อง150 กิโลไปรับได้ไหม
โอ้150 โลนี่ต้อง เพราะว่าพ่อบ่มีเวลาไปครับ
ไม่มีเวลา คือพ่อกับแม่เลี้ยงควาย2 คนนะครับ
แต่จั่งใดก็โทรมาก่อนครับ
50 กิโลนี้ก็แจ๋วเลย
ครับ
ยิ้มได้สบายทั้งเจ้าของฟาร์มแล้วก็สบายทั้งคน เจ้าของควาย
ครับ
ค่าใช้จ่ายพ่ออาจจะคิดเป็นราคาที่ไม่ได้มากมายเท่าไหร่
ครับ
แต่ที่หลักๆก็คือเราจะพัฒนาร่วมกัน นี่คือลูกเพชรตะวัน แม่ควายน่าจะเป็นควายลูกแรกลูกแรกนี้นะพ่อเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกแรกกับเพชรเฮ้ย เฮ้ย สวยจริง พ่อแบงค์เท่าพ่ออู้อยากให้แบงค์เด้องานนี่ พ่อแบ่งไหมเฮ้ยทำไมตัวดีมากเฮ้ยดีจังตัวนี้คือตัวที่ตัวสวยๆที่พี่นุ้ยซื้อมาจากอุบลทุกคนจำได้ปะครับดูลูกครับ ลูกพี่เพชร จักเดือนละพ่อ
จะเข้า3 เดือนแล้วล่ะ
3 เดือนขาที่ดู ใหญ่อะ
ครับ อัตลักษณ์
กล้ามเนื้อที่ดูมาเป็น มันทรงแบบว่าเหมือนพ่อมากอ่ะแม่154พ่อพี่เพชรตะวันล่าสุดตอนนี้ก็176อนาคตพ่อบอกว่าพี่เพชรตะวันจะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 1,700 มีแน่ๆอนาคต
ครับ ครับอนาคต
แม่ควายล่าสุดนี่จะใส่กับตัวไหนพ่อ
ต้น
ครับ
แม่นี่บ่
ใช่ครับ
ก็ใส่กับเพชรตะวันเลยใส่ท้องแล้ว
ใส่กับ ท้องกับเพชรตะวัน
ครับ
ท้องที่2ครับ
ใส่เทีเดียวติดเลยล่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของ พี่เพชรครับ ดูได้เลย
ครับไปสนาม
พ่อเราในสนามจากสนามแล้ว
2 สนามแล้ว สนามอยู่ชนบทบ่เข้ารอบไปแบกความสูงเพิ่นสูง132
สวยทรงดี
ครับอยู่สนามหนองบัวลำพูที่แล้วก็ยังไปแบกอายุอีกอยู่เพราะว่าได้ ปีกับ10 กว่ามื้อ
ครับ ก็ไปอยู่ใน
เข้ารอบ7ตัวอยู่
7 โต
ของพ่อลงไอ้12 เดือนถึง15 เดือน
12 ถึง 15 แต่จริงๆควายแค่12
ครับ
เดือน
ครับ
เนาะมันก็จะ
มันเลยไป
ทรงตัวไม่ค่อยดี
หน่อยๆบ่ได้เพิ่นก็ต้องจัดเป็นรุ่นคนละรุ่นกันแล้ว
ครับ
บ่ได้ฝึกหยังได้นี่ล่ะนะนิ่งโดยอัตโนมัติ
กับแม่ควายสาย
สาย บิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยแม่ควายตอนนี้อยู่ที่ไหนพ่อ
อยู่ชุมแพครับ
อยู่ชุมแพแต่ก่อนอยู่นี่บ่พ่อหรือว่าพ่อแบ่งมา
อยู่กับเสี่ยชัยครับเพราะว่า ไปแบ่งเพิ่นมา
เห็นพี่นุ้ยล่าสุดไหมที่ว่าแบ่งมาในรอบ 2-3 เดือนมานี่ติพ่อ
ครับ
การที่จะทำให้ควายงามตัวหนึ่งนี่เราเลี้ยงยังไงบ้างพ่อนะขอความรู้จากพ่อด้วย
อันนี้บ่ได้อิหยังหลายอันนั้นล่ะมันกินเองโดยอัตโนมัติเลย
ครับ กินเองครับ
ครับ เวลาไปสนามนี่อยู่หนองบัวลำพูที่แล้วนี่นอนกินเองเลย
นอนกินเองคือโดยพันธุกรรมน้องพ่อ
บ่ได้ป้อนหญ้า ครับ
จริงๆเนี่ยพ่อทำไมซื้อพันธุกรรมของพี่เพชรกลับบ้านเพราะเราจะต้องการอยากให้เห็นว่าการพัฒนาร่วมกับพี่เพชรกับแม่พันธุ์ที่ฟาร์ม แต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มที่เอามาใส่นะพ่อเนาะ
ครับ
ที่นี่ก็พ่อก็ เหมือนไปขอได้เพราะส่วนมากคนที่ได้ตัวเมีย คือทางใจจะมาในระดับหนึ่งเพราะต้องการอยากจะเอาทำเป็นแม่พันธุ์นะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่แล้วก็ในราคาที่ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ทุกวันนี้พัฒนาง่ายนะพ่อเนาะ
ครับ
ติดตามได้ครับช่องทางแพลตฟอร์มของเราถ้าพี่น้องอยากจะเข้าถึงให้ได้เห็นทุกๆวันพี่นุ้ยก็จะอัปเดตทาง YouTube เลยก็คือชนัฐปภาฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ทางเฟซและก็เพจก็ชนัฐปภาฟาร์มเหมือนกันอัปเดตวันหนึ่งก็3โพสต์5โพสต์แล้วแต่พี่นุ้ยขยันบางวันก็มากกว่า5โพสต์
ครับ
ส่วนพ่อก็จะเห็นอยู่ในโพสต์บ้างแม่บ้างคนอื่นบ้างพี่นุ้ยก็จะทำให้มันเป็นสาธารณะเพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าคนเลี้ยงควายในอนาคตนี่คือ เราไปต่อแบบมีความสุขเราเลี้ยงควายแบบมีความสุขขยันเลี้ยงวันข้างหน้าควายก็จะได้ตัวใหญ่ๆพ่อ ถ้ารุ่นลูกอย่างแม่พันธุ์อย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ยอนาคตคิดว่าเขาจะมีการพัฒนาร่วมเนี่ย คิดว่าเขาจะโตมากเท่าไหร่
อันนี้ก็
ตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วพ่อ
สูง132ครับ
32กับ12เดือน
ครับ
12 เดือน ถ้า150มีแน่ๆ พอว่ามีบ่
น่าจะมีครับนั่นล่ะมี
มีแน่ๆ
ครับ
ถ้าแม่ควายสมัยก่อน150ตัวเป็นล้าน
ครับ
ทุกวันนี้ก็ ถ้า150เจ้าของฟาร์มก็จะคือมันจะมี150ในหลายวิธีนะบางตัวก็150แบบไม่ได้ใหญ่เทอะทะไม่ได้มีแบบการจ่ายลูกอะไรเวอร์วังเจ้าของฟาร์มก็จะแบ่งในราคาที่ไม่ได้แบบว่าแพงเวอร์แต่บางตัว150จ่ายลูกดีโครงสร้างใหญ่กระดูกเทอะทะตัวเป็นล้านเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถูกไหมพ่อ
ถูกครับ
อย่างน้องชื่ออะไรครับพ่อ
อันนี้น้องเมษาครับ
น้องเมษาครับนี่คือหนึ่งตัวของลูกพี่เพชรตะวัน
ครับ
พออยากจะให้เบอร์โทรพี่น้องอยากจะโทรหาครับในการมาหา
โทรศัพท์กับ061-998-9593ครับ
ครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นการยืนที่ดูมั่นคงมาก บดิ้นนะพ่อเนาะ
ครับ
ฝึกนานกี่เดือนแล้วพ่อ
ไม่ได้ฝึกเลยครับหลาน
ไม่ได้ฝึกเลยนี่
จั บไปสนาม แรกกับชนบทเลยครับ
ได้มาพ่อก็ไปเลยครับ
ครับ
พ่อเป็นคนง่ายๆจริงๆแล้วแม่ก็จะมีส่วนช่วยแหละแต่ว่า แม่ก็ไม่ได้ไปถึงกับเกี่ยวหญ้านะ
ครับ
พ่อน่ะดูแลลุยคนเดียวเลย one man show นี่ครับหน้าตาสวยมากน้องอะไรนะพ่อ
น้องเมษาครับ
น้องเมษาเป็นยังขึ้นตั้งเมษาแล้วเกิดเมษาติพ่อ
เขาเกิดเดือนเมษาครับ
อ๋อ พ่อทำให้พี่น้องขอพ่ออยากแบ่งบ่แบบนี้ครับหรือว่าพ่ออยากจะเก็บเป็นแม่พันธุ์ที่ฟาร์ม
ก็ เปิดแบ่งอยู่ครับ
แบ่งอยู่เนาะ
ครับ
พ่อถ้าในใจมีค่าตัวเท่าไหร่ จากได้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้159,000
159,000
ครับ
พอได้อยู่นะ ก็ไปสนาม2 รอบแล้วนะ
มีอีกตัวหนึ่งครับมีตัวผู้ป่ะนี่
ตัวผู้
ครับ
ครับอยู่ที่ไหนพ่อ
ไอ อยู่ฟาร์มเขานี่แหละครับ
ครับ ไปดูตัวผู้กันว่าเป็นยังไง แล้วพี่น้องอยากจะได้มาติดต่อกับพ่อ ซื้อหาไม่ได้ว่าเพราะนี่คือเป็นลูกพันธุ์ของเราเอง
ครับ
ในการพัฒนาร่วมกับพี่น้องที่พี่น้องมีแม่พันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปดูตัวต่อครับ นี่คือเจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์เป็นลูกของ
เพชรตะวัน
ตัวนี้ทุกคนครับพ่อน่ะเอาไปสนาม
ตัวนี้บ่ค่อยนิ่งหรอกล่ะ
พ่อนาเขาขึ้นมาดีแท้
ครับ
พ่อนาเขาเปิดมากเลย พ่อแม่ควายสายไหน
แม่เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์
สายปานสุรินทร์นะครับใส่กับเพชรตะวันนะครับทรงตัวดูได้แม่ตอนนี้อยู่ที่ไหนพ่อ
อยู่ ตำบลท่านางแมวชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิอยู่ใกล้ๆเรา
ครับตัวนี้เกิดรุ่นเมษาครับเพราะเพิ่นเกิดวันที่19 เมษา
อันนี้คือน้องเมษาอีก
น้องเมษาครับ
แต่เป็นตัวผู้ก็เลยรู้สึกว่าดูใหญ่เทิดทะ เฮ้ยหน้าเขาใหญ่มาก พ่อ
ครับ
อันนี้พ่อได้มาจากเกษตรกรที่พัฒนาร่วมเหมือนกัน
ครับ
มาอยู่กับเราได้กี่วันแล้วพ่อเอ๋ย
มาพร้อมกันเลยกับเมษาประมาณเดือนกว่านี่แหละ
จริงๆแล้วเขาก็ยังไม่เป็นเด้อควายมันเพิ่งสนทพาย
ครับ
แต่เขาจับได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ดีแล้วนะ
ครับ
บางตัวควายที่คอกหลานๆนี้ก็ยังจับไม่ค่อยได้ดิ <laughs> เพราะเราไม่ค่อยได้จูงเขามันอยู่ที่ดูแลด้วยนี่พ่อเก่งมากเป็นทั้งครูฝึก
อันนี้ก็คือกันนะ
ครับ
หลานๆอัน จับปุ๊บปั๊บไปสนาม
ครับ แล้วเขาได้รางวัลอะไรพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็เข้ารอบคือกันกับเมษาครับอยู่ชนบทก็บ่ได้เข้ารอบ ก็ไปแบกคือเก่าไปแบกความสูงคือเก่าตอนนี้รู้สึกจะเปิดไว้200,000 250,000
พี่นุ้ยขออยู่ที่ 200,000 2.5 ขีด
ครับก็โทรมาครับต่อรองกันได้คือเก่าล่ะ
เอาไปทำพ่อหนุ่มเนาะ
ครับเอาไป
ทรงดีมาก แม่นี่สายปานสุรินทร์สูงเท่าไหร่แม่พ่อ
สูง140 147 148
เป็นแม่ควายใหญ่ในระดับในระดับเบอร์คลาสดีเลยดิ147พี่น้องครับนี่ถ้าอยากได้จริงๆแล้วพ่อเอามาทำอะไรเอามาส่งต่อแล้วก็ได้ถ่ายทอดบางทีที่ฟาร์มเนาะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะทำคอนเทนต์อาจจะ
เอามา
present อะไรมันก็จะยาก
ให้พี่น้องเบิ่งนำเพราะว่าถูกแบ่งไปเบิดแล้วก็เลยบ่มีให้พี่น้องเบิ่ง
ใช่ครับ คือหาตัวที่มาอยู่ที่ฟาร์มคู่กับพ่อเพราะพี่น้องถ้ามาจะได้เห็นว่าลูกเพชรตะวันตัวไหนพี่นุ้ยก็เอามาให้เห็นนี่คือตัวผู้นะนี่คือตัวเมียนะ
ครับ <laughs> เรียกกัด
พี่น้องครับอยากจะมากะค่าตัวอยู่ที่ 2.5 ขีดนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะต่อรองก็ พี่น้องมาคุยยาวๆมีอะไรเอามาฝากมาตอนพอกลับมา
ค รับ มาดูตัวจริงก่อน
ดูตัวจริงก่อน
ตัวนี้จังได้กะยักครับล่ะ
พ่อการันตีให้แล้วพ่อคิดว่าเขาดีฮอตเท่าไหร่ถ้าโดยความเป็นมาตรฐานที่เห็นในเรื่องของอนาคตหรือประสบการณ์ที่เราได้เห็นมาอยู่บ่อยๆ
ครับ ไปถึงพ่ออยู่แหละ พ่อว่า
ไปถึงพอแน่นอน
ครับจังได้ก็ไป ดีบ่ดีกายพ่อพุ่นล่ะ
เอ้ยทุกคนครับอย่าลืมนะพ่อเขาก็คือ176ณเวลานี้แต่ยังอยู่ที่4
เบิ่ง ครับ
ปีครึ่ง
อันนี้แค่ปีนิดๆ
พ่อระวังพอเห็นนุ่มหน่อยก็พอตอนสมัยนุ่มหน่อยอันไหนรอกันพ่อ
นี่บ่
ใช่
นี่แหละรอพ่อว่า
นะ <laughs> ลูกหล่อกว่าพ่อนะเวลานี้
ครับ ครับ เด็กน้อยก็เล่นน้ำได้เด้นี่ เด็กน้อยหลานน้อยไปโรงเรียนเล่นน้ำได้
แต่หน้าเขานี่ดูเปิดมากทรงอลังมาก
ครับ
ตอนนี้เขายังไม่ได้ฝึกนะครับ
ครับโครงสร้างเขาใหญ่ๆจังซี่มันบ่เต็มง่ายเด้หลานล่ะ
ครับ
ถ้าควายโครงสร้างมันน้อยมันก็จะเต็มเร็ว อันนี้โครงสร้างเขาใหญ่
เขาจะให้กระดูกเขาก่อนเขาจะให้ความเป็นเทือกท่าเขาก่อนแล้วเนื้อก็จะตามมา
ครับ ครับจะบ่ใครติดเข้าสนามเฮาก็ต้องทำใจ
ครับ พ่อก็จะอยู่ในคอร์สการดูแลควายทั้งหมดตอนนี้ในฟาร์มมีกี่ตัวครับพ่อ
ประมาณ30แล้วครับนั่นล่ะ
<laughs> พ่อทรงต่อในความสูงแบบนี้
ความสุขถ้ามันเกิดขึ้นกับไผแล้วก็หนีบ่ออกแล้วล่ะก็จั่งซี้แหละ ก็ต้องเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ
ครับ
ก็ถ้าพี่น้องผู้ใด มักสิเลี้ยงควายก็ต้องเข้ามาศึกษามาเบิ่งดีๆก่อนสิซื้อก่อนสิหยังก็ได้
ครับ
ก็ยินดีให้ ความรู้เท่าที่มี
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนพ่อบ๊ายบายปะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ